สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยหญิงจะพาคุณผู้ชมไปช็อป ชิม ชิล แชะ แล้วก็เช็คอินนะคะในสถานที่ต่างๆ ที่เป็นที่กำลังที่ฮอตฮิตอยู่ในณขณะนี้นะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์แก่ผู้ถือบัตร KTC นั่นเองค่ะ และในวันนี้เนี่ยหญิงจะมานำเสนอโปรโมชั่นสุดเด็ดอะไร ต้องคอยติดตามนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ร้าน Happy Fish นั่นเองค่ะ ก็อยู่ที่สถานที่เอเชียทีคนั่นเองนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ใครอยากจะมาโรแมนติกก็สามารถได้ที่นี่เลยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็มีเมนูมาแนะนำถึง 3 เมนูด้วยกันค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะนี่เลยสปาเกตตี้แซลมอนค่ะ น่าทานมากๆเลยปลาแซลมอนตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต่อมาค่ะนี่เลยค่ะ เนื้อสันนอกจิ้มแจ่วค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย และที่สำคัญเลยตัวนี้ค่ะ เป็น signature ของร้านนี้เลยนะคะปลาหิมะกับซอสมะม่วงค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจาน signature จานนี้เนี่ยจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชิมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะจานนี้เนี่ยอร่อยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเมนูเด็ดที่เป็น signature dish ของร้าน Happy Fish โกดัง 8 แห่งนี้นะคะ และพิเศษมาก ๆ เลยนะคะสำหรับลูกค้าของ KTC ค่ะ รับโปรโมชั่นไปเลยสำหรับปลาหิมะกับซอสมะม่วงนะคะ ในราคาปกติ 650 บาท เหลือเพียง 550 บาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นเด็ดๆ แบบนี้นะคะ สามารถชิมได้ที่ร้าน Happy Fish ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ และครั้งต่อไปนะคะ หญิงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโปรโมชั่นเด็ดอะไรของ KTC นั้น ต้องคอยติดตามค่ะ และสำหรับช่องทางการรับชมรายการสามารถติดตามได้เลยตามข้างล่างนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ว่าโปรโมชั่นข้างหน้าจะเป็นอะไร วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ